ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ยินดีต้อนรับสู่แอนฟิลด์ ติอาโก้ อัลคันทาร่า มีสัจธรรมอยู่ข้อหนึ่งในวงการฟุตบอลนะครับ ที่เรามักจะพบเจออยู่ตลอดเวลา ก็คือการที่นักฟุตบอลสักคนหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และประสบความสำเร็จในวงการ และต่อมาเมื่อลูกชายของตนเอง ปรารถนาที่จะเอาดีด้วยการเดินตามรอยเท้าของพ่อตนเองนั้น ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ยกตัวอย่างในกรณีที่ชัดเจน อย่างเช่นโยฮันคัพตำนานดาวเตะเทวดา ที่กวาดความสำเร็จสมัยเป็นนักฟุตบอลมาอย่างโชกโชน ทว่าลูกชายของเขายอร์ดี้คัฟกลับไม่อาจก้าวไปใกล้เคียงกับรอยเท้าของคนเป็นพ่อได้เลย แต่กรณีเดียวกันนี้นะครับ ใช้ไม่ได้กับติอาโก อัลคันทาร่า ดาวเตะชาวสเปนิชวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่ล่าสุดครับ เพิ่งพาเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกประสบความสำเร็จในรูปแบบของทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นล่าสุดที่ผ่านมา และกำลังจะแปลงร่างจากเสือกลายเป็นหงส์แดง หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงในการย้ายตัวของติอาโก อัลคันทาร่านั่นเองครับ มาถึงตรงนี้ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าติอาโก อัลคันทาร่าเป็นลูกชายของอดีตนักฟุตบอลคนไหน คำตอบก็คือเขาเป็นลูกชายของมาซินโย อดีตนักเตะทีมชาติบราซิล ในชุดแชมป์ฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ โปรไฟล์ของมาซินโยนั้นนะครับ อาจจะไม่โด่งดังเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากนัก แต่ก็ถือว่าเป็นแข้งระดับตำนานคนหนึ่งของวงการฟุตบอลบราซิล โดยเคยค้าแข้งในลีกอิตาลีในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสอง กับสองสโมสรอย่างเลเช่และฟิโอเรนติน่า ด้วยความที่อาชีพค้าแข้งของมาซินโยซัดเซพเนจรไปเรื่อย ทำให้เตียโก อัลคันทาร่าได้ลืมตาดูโลกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่บนแผ่นดินอิตาลีนั่นเองครับ และด้วยความที่เด็กน้อยเตียโกได้เคยเห็นภาพคุณพ่อของตนเองชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลก มันจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเขาเองนั้นอยากเติบโตมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพบ้างนั่นเอง ตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบ เคยมีคนถามเขาว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ซึ่งเตียโก้เองก็ตอบชัดเจนว่าอยากเป็นนักฟุตบอล โดยคุณพ่อของเขานั้นนะครับ ที่อยู่ข้างๆก็กล่าวเสริมว่า ผมไม่แปลกใจกับคำตอบของลูกชาย ขณะที่เตียโก้เล่าความหลังว่า ของขวัญชิ้นแรกที่พ่อให้ผมก็คือลูกฟุตบอล และผมจำได้ว่าผมหมดเวลาไปทั้งวันกับการเล่นฟุตบอล ทั้งหมดเหล่านั้นครับ อาจจะกล่าวได้ว่ามันเป็นดั่งโชคชะตาที่ได้รับการเขียนบทมาแล้วว่าเส้นทางเดินของเตียโก้จะต้องมาบรรจบกับอาชีพนักฟุตบอลในสักวันหนึ่ง แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นครับ ชีวิตของเตียโก้เองก็ไม่ได้ง่ายดายนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่ามาซินโยมีเส้นทางการค้าแข้งที่ระหกระเหิน ไม่ต่างกับยิปซีที่เร่ร่อนไปมา หลังอยู่ที่อิตาลีได้ประมาณ สอง ปี เขาก็ย้ายกลับไปบราซิลเพื่อเล่นให้กับสโมสรพาเมลัส ซึ่งเตียโก้เองก็ได้เริ่มเล่นฟุตบอลที่อะคาเดมี่ ก่อนที่ต่อมาเขาจะต้องโยกย้ายตามคุณพ่ออีกครั้งหนึ่ง โดยปลายทางก็คือแผ่นดินสเปน ที่มาซินโยต้องไปเล่นให้กับสโมสรบาเลนเซียในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยครั้งนี้ครับ มาซินโยเลือกที่จะลงหลักปักฐานในสเปนนานขึ้น จากบาเลนเซียเขาย้ายไปอยู่ที่เซลตาบิโกและเอลเซ่ ทำให้เขามีช่วงเวลาในประเทศสเปนนานถึง หก ปี ซึ่งก็มากพอครับ ที่จะส่งเสียให้ลูกชายของเขา นั่นก็คือเตียโก อัลคันทาร่า ได้เข้าไปร่ำเรียนวิชาลูกหนังต่อในรั้วอะคาเดมี่ของสโมสรบาเซโลนาในตอนที่อายุ สิบเอ็ด ขวบ ที่ศูนย์ฝึกลามาเซีย เตียโก้คือเด็กหนุ่มที่ทุกคนรู้จักว่าเขาเป็นลูกชายของแชมป์ฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าเเก้าสี่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือพรสวรรค์และความมุ่งมั่นในตัวเขานั้น โดดเด่นเกินกว่าที่ใครจะมาดูถูกว่าเขาเป็นเด็กเส้นได้ครับ เตียโก้บ่มเพาะฝีเท้าขึ้นมาในรุ่นไล่หลังแข้งดังๆอย่างอันเดรส อิเนสตาและชาบี้เฮอร์นันเดสซึ่งเติบโตมาจากลามาเซียเช่นกัน ก่อนที่เตียโก้จะได้รับโอกาสในการประเดิมสนามในทีมบาร์ซ่าชุดใหญ่ในยุคที่เป๊ป กัวเดียโอลาเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันแปด จากปี สองพันแปด เตียโก้ใช้เวลาอีก สาม ปี ในการต่อสู้เพื่อก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริง แต่ช่วงเวลากับบาร์เซโลนาไม่ได้ยืดยาวนัก เนื่องจากเตียโก้ต้องตกอยู่ใต้ร่มเงาของนักเตะแข้งเทพประจำทีม อย่างอันเดรส อิเนสตา ชาบี้เฮอร์นันเดส และเซร์คิโอ บุสเกตซึ่งทั้ง สาม คนนั้นนะครับ อย่างที่ทุกคนได้รู้กัน เขาเป็นสามประสานที่ลงตัวในแดนกลางของบาร์ซ่าในยุคนั้น ทำให้เตียโก้ที่กำลังเติบโตทั้งอายุและฝีเท้า ต้องมองหาทีมที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับเขา ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ประจวบเหมาะกับที่เวลานั้นครับ เป๊ป กัวเดียโอลาได้ตัดสินใจเข้ารับงานคุมทีมไบเยิร์นมิวนิก เขาจึงดึงเตียโก้ อัลคันทาร่าไปร่วมทีมเสือใต้ด้วยนั่นเอง และไม่แปลกอะไรครับ ที่เป๊ปจะตัดสินใจเช่นนั้น เพราะในแง่ของฟุตบอล เตียโก้ อัลคันทาร่าคือนักเตะที่ตอบโจทย์ปรัชญาฟุตบอลของเป๊ปได้ดีที่สุด จากการที่เป๊ป กัวเดียโอลาเองก็รู้จักเตียโก้เป็นอย่างดี ตั้งแต่ที่เขาอยู่ในลามาเซีย ซึ่งก็เป็นเป๊ปนี่แหละที่ให้โอกาสเขาในการขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของบาร์ซ่าเป็นครั้งแรก โดยเป๊ป กัวเดียโอลานะครับมีความเชื่อมั่นในเตียโก้จนถึงขนาดกล้าประกาศเลยว่า นักเตะคนแรกที่ผมต้องการก็คือเตียโก้หรือไม่ก็ไม่ต้องซื้อใครมาเลย จุดเด่นของเตียโก้นั้นนะครับอยู่ที่ความเข้าใจในเกม โดยฟุตบอลของเตียโก้จะเน้นในการใช้สมองในการเล่น มากกว่าตะบี้ตะบันใช้แรงเพียงอย่างเดียว การจ่ายบอลของเขาคือสิ่งที่ผู้คนยกย่อง แม้จะเป็นการจ่ายบอลที่ดูเหมือนง่ายๆ แต่มันคือการเซตเกมบุกให้ทีมเดินไปข้างหน้าอยู่เสมอ ผู้ได้เห็นภาพก็คือเตียโก้จะเป็นเหมือน hub ในการจ่ายจ่ายบอลให้กับทีมโดยตลอด เวลาที่ค้าแข้งในสีเสื้อของไบเยิร์นมิวนิกเขามีอัตราการจ่ายบอลแม่นยำ โดยคิดเป็นค่าเฉลี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ปัจจุบันนี้นะครับ เตียโก้อายุ ยี่สิบเก้า ปี แต่ความสำเร็จที่ผ่านมาถือว่ามหาศาลครับ หากนับเฉพาะที่ทำได้ในนามไบเยิร์นมิวนิกตลอดทั้ง เจ็ด ซีซั่นก็มากถึง สิบเจ็ด trophy เข้าไปแล้วครับ รวมไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาด้วยครับ ซึ่งก็ถือเป็นแชมป์รายการนี้ครั้งที่ สอง ของเขา หลังจากที่เคยได้กับบาร์เซโลนามาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และหากนับรวม trophy ทั้งตอนอยู่กับบาร์เซโลนาเข้าไปด้วย ก็เท่ากับว่าเขาคว้าเกียรติยศมาครองได้มากถึง ยี่สิบห้า trophy เข้าไปแล้ว นอกเหนือจากเรื่องของฟุตบอลนะครับ เรื่องนอกสนาม เตียโก้ อัลคันทาร่ายังได้ก่อตั้งองค์กรการกุศลที่มีชื่อว่าอัลคันทาร่าฟาวเดชั่นขึ้นมา โดยเป็นองค์กรที่เขาทำร่วมกันกับน้องชายของเขา ที่มีชื่อว่าราฟินยา ซึ่งเป็นนักฟุตบอลเช่นกันครับ พ่อแม่และจูเรียภรรยาของเขา ก็ได้ลงมือช่วยกันทำให้อัลคันทาร่าฟาวเดชั่นเป็นเหมือนศูนย์กลางของเด็กๆ ได้เรียนรู้คุณค่าของกีฬาฟุตบอล ที่จะสามารถนำพาชีวิตไปพบกับอนาคตที่ดีได้ โดยองค์กรนี้นะครับ มีทั้งในบราซิล สเปน และเยอรมนี เตียโก อัลคันทาร่ามีความเชื่อมั่นว่ากีฬาฟุตบอลที่นำพาให้ครอบครัวของเขาตั้งแต่รุ่นพ่อ จนถึงรุ่นตนเอง มีชีวิตที่ดีได้นั้น ก็สามารถทำให้ชีวิตของเด็กคนอื่นๆ พบพานกับแสงสว่างของอนาคตที่ดีได้ ผ่านสื่อกลางอย่างฟุตบอลนั่นเอง ผมเชื่อว่าคุณค่าของฟุตบอล หรือแม้แต่กีฬาชนิดอื่นๆ สามารถถ่ายทอดพลังในแง่บวก ไปยังส่วนอื่นๆของชีวิตเราได้ จะว่าไปแล้วครับ งานองค์กรของเขาก็ถือเป็นความท้าทายในการที่จะขับเคลื่อนผลักดันเสี้ยวส่วนหนึ่งของสังคม ให้เดินไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต่างอะไรกับบทบาทในสนามฟุตบอล ที่ติอาโก้มีหน้าที่รับผิดชอบ ในการขับเคลื่อนเกมการเล่นของทีม และในวัย ยี่สิบเก้า ปีติอาโก้กำลังเดินหน้าสู่ความท้าทายครั้งใหม่ในชีวิต โดยการตัดสินใจมาร่วมทีมลิเวอร์พูล โดยมีการเปิดเผยรายละเอียดว่า หงส์แดงได้จ่ายเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับทางเสือใต้เป็นค่าตัว และมีเงินตามน้ำอีก ห้า ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขการประสบความสำเร็จต่างๆที่ตามมา ชีวิตของติอาโก้ไม่ต่างอะไรกับมาซินโญ่พ่อของเขา ที่มีเส้นทางการค้าแข้งระหกระเหินไปหลายประเทศ แต่ทว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือ ทุกย่างก้าวที่ติอาโก้ประทับรอยเท้าของเขาลงไปนั้น เขาได้สร้างตำนาน และความทรงจำแสนงามให้เกิดขึ้นในใจของแฟนบอลทุกที่ จากบาเซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และมาต่อที่ลิเวอร์พูล แม้จะยังไม่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกเหมือนคุณพ่อ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าติอาโก้นั้นมีเส้นทางอาชีพที่ก้าวไปไกลกว่าคุณพ่อของเขาหลายก้าวเลยครับทว่าก้าวเดินทุกก้าวนั้น มันก็คือรอยเท้าที่คนเป็นพ่อได้มีส่วนสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกชายตัวเขาเอง เหมือนกับลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้น ยินดีต้อนรับสู่แอนฟิลด์ ยินดีต้อนรับสู่พรีเมียร์ลีก ติอาโก้ อัลคันทาร่า ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ สวัสดีครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหน ขอบคุณที่กด Subscribe ให้กับตัวเทพฟุตบอลครับ